โอ้ มันสวยงามมากๆเลยค่ะทำให้คิดถึงปีที่แล้วเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะคอนเสิร์ตเราก็สำหรับโชว์ทุกๆโชว์ก็สิ้นสุดลงแล้วนะคะขอบคุณสำหรับป้ายภูมิใจในตัวอิงฟ้าเสมอนะคะ ขอบคุณมากๆจริงๆ We are proud of you แล้วก็อยากให้ภูมิใจในตัวเองเยอะๆด้วยนะคะมีใคร ถ่ายรูปให้หน่อยไว้ได้ไหมคะ เดี๋ยวขอเก็บภาพไว้หน่อยนะคะ ขอให้ทุกคนชูขึ้นมาสูงๆได้ไหมคะ เดี๋ยวเรามาเก็บภาพความทรงจำไปด้วยกัน ขอบคุณมากๆจริงๆที่ ต้องบอกว่าตลอด1ปีมาเกือบ2ปีก็คือ support แบบไม่เคยน้อยหน้าใครเลยจริงๆไม่เคยทำให้เรารู้สึกว่าเราอายใครเลยขอเสียงปรบมือให้ตัวหญิงรอบได้ไหมคะขอบคุณทุกๆการ donate ทุกๆบ้านเลยนะคะทุกๆบ้านจริงๆนะคะขอบคุณ บ้านหลักอิงฟ้านะคะทุกๆคนแล้วก็ขอบคุณกองทัพอิงฟ้าขอบคุณทุกๆ7ด้อมของอิงฟ้าด้วยนะคะ ที่ช่วยกัน donate แล้วก็ขอบคุณบ้านอิงล็อตด้วยนะคะ แล้วก็ ขอบคุณ บ้านชาล็อตแล้วก็บ้านน้องสแน็คด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆการ donate ของขวัญที่ทำให้พวกเราแบบว่ามีเขาเรียกว่าเงินทอง อลังการงานสร้างมากๆเลยนะคะ แต่ว่า อย่าทำยากมากได้ไหมเวลาแกะมันเจ็บมือมากเลย เพราะว่าแกะเองแล้วมัน เชื่อไหม ว่ารอบที่เป็นวันเกิดแล้วก็ รวมกับอิงฟ้ามหาชนเพิ่งจะได้แกะ เพราะว่าแบบ โหมันไม่เคยขาดเลยอะทำอาชีพอะไรกันคะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะก็ ใดๆก็ตามนะคะทุกคนที่ support พี่ฟ้ามานะคะไม่ว่าบางคนไม่ได้มีงบหรือว่าที่จะแบบว่าให้ข้าวของเงินทองแต่ว่า support ในการช่วยเทรนทวิตนะคะโอ้โหทุกอย่างในโลกโซเชียลก็ support เต็มที่อย่างเงี้ยนะคะก็ขอบคุณทุกคนมากๆรักเช่นเดียวกันค่ะแล้ววันนี้คือ Twitter เราขึ้นเทรนอันดับ1ของโลกด้วยเก่งมากๆเลย เก่งมากๆ เลยค่ะ จะพูดอะไรลืมเมื่อกี้ <laughs> ลืมอ่ะ สุดท้ายนี้นะคะก็ฝากผลงานของพี่ฟ้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นละครภาพยนตร์แล้วก็น้องๆทุกๆคนนะคะมิสแกรนด์ไว้ด้วยนะคะ ทุกๆผลงานที่กำลังจะออกมา on air ปีหน้านี้นะคะ ไม่ว่ายังไงก็ตาม ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้พี่ฟ้าและน้องๆทุกคนด้วย รักทุกคนมากๆเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพค่ะ
เอาละครับทุกท่านครับและนี่ครับ The Grand Concert อิงฟ้ามหาชน2ขอเสียงอีกครั้ง